สบายดีพี่น้อง
ลูกค้า
สวัสดี FC ทุก
เรื่องมาก
<laughs> เอาต้องเอาหลายอย่างเนาะ
เอาของแพงมาเพราะอยากได้ของถูก
เออ
พอซื้อของถูกมาเพราะว่าของบ่ดีอยากได้ของแพง
เออ
ขายของก็ยาก
ยากยากมันหลาย
กว่าสิได้เงินแต่ละบาทกว่าสิได้กำไรบาทหนึ่ง 2 บาท ตีแล้วตีอีก
มันหลายคนหลายความคิดเนาะ ต่างคนต่างความคิด
ค่าไฟค่าน้ำมันเขาเจ้าบ่ให้ซ้ำ
เพราะเอาของถูกมาขายเพราะว่าของปลอม
ลูกค้าเนี่ย
<laughs>
เรื่องจริงได้นี่นะ เขามาซื้อนำข่อย ว่าบ่ให้ข่อยนี่ได้ค่าไฟค่าน้ำมันหรือว่าบ่ซะ เอา 1,000 กีบไปซะ ค่าไฟแต่ละเดือนเป็นล้าน
สรุปขายของมันได้กำไรอยู่บ่
คัน
น้อยเด้
คันฮ้านน้อยนะลุง คันฮ้านน้อยนะ กำไรนี่เล็กน้อย นอกจากฮ้านใหญ่
ขายของนี่บ่แม่นว่าน้อยนักสิได้กำไรเนาะ
หมุนไป
มันหนึ่งมันต้องอาศัยลูกค้าแบบลูกค้าหลายอีหลีมันจังได้
แม่น
ถ้าลูกค้าบ่ค่อยหลายก็บ่ค่อยได้ เพราะว่าคือแต่ละอย่างเนี่ย มันกินกำไร 5 บาท 10 บาท สมมุติว่า
ได้เงินบ่พอแสน
สมมุติว่าเฮาออกมากินอันหนึ่งก็
เรื่องจริง
เบิดแล้วกำไรมันน่ะ
นี่
แสน 100 กว่าบาทซะเนาะเฮ้ยเนาะ แสนหนึ่ง
แสนหนึ่งก็ 100 กว่าบาท
มีแต่เด็กน้อยนะ
บาดนี้ค่าไฟเจ้าก็ว่าเป็นแสน
เอามากินนะ
คันอยู่บ้านเฮาเป็นล้าน
เอามากินนะ
ค่าไฟเป็นล้าน
ทำความเข้าใจกันก่อนนะ
นอกจากร้านเขาผู้แบบว่าใหญ่อะเรียรอแบบเขาขายทุกอย่างเลยเนาะลุงเนาะ
เออ ขายดี ดีนะ แม่นอยู่
ขายดีอะลีแล้วขายทุกอย่างแบบเขาถามเลยมีทุกอย่างนะ อันนั้นเขาเจ้าสิได้กำไรอยู่นะ เพราะว่าลูกค้าเขาไปถามเลยมันมีโลดเด้ มันก็สิลูกค้าประจำก็สิมี คันร้านน้อยนี่โอ้ย อยู่ยากคุมื้อนี่ บ่ว่าสิเปิดอยู่ไส บ่ว่าอยู่เฮาอยู่ไสเนาะลุง เว้าเรื่อง
ซุมื้อนี้ร้านค้ามันก็หลาย คืออยู่
มันหลาย
มีทุกที่
หมู่บ้านหนึ่งนะมีอยู่สี่ห้าร้าน ร้านค้าคุมื้อนี่บ่ว่าบ้านใดใด
แต่ลูกค้าเขาเจ้าก็เลือกซื้อ
แม่น
ร้านไหนมันถูก ร้านไหนมันแพง ร้านไหนมันอันนี้เนาะ เฮาขายเกินราคาผู้อื่นก็บ่ได้อีก
บ่ได้ได
เจ้าบ่ซื้อ อุ้ย ร้านนั้นแพง อัน 6 บาท ร้านนี้ 5 บาท
เออ เขาก็ไป 5 บาท หรือว่า
ยาก
มันก็คือว่าแหละ อีกอย่างก็เงินก็หายาก
สิบอกให้ บางคนน่ะเป็นหยังราคามันแตกต่าง แต่ว่าต้นทุนมันก็สิแตกต่าง
มันแตกต่าง
บางคนไปรับเจ้านี้มาก็ได้ราคานี่
แม่น
ไปซื้อเจ้านี้มาก็อีกได้ราคาหนึ่ง แต่ละที่มันขายของบ่คือกันเด้
แม่น
มันรับมาคนละเจ้า
แต่ว่าในห้างแต่ละห้างก็มันสิมีแนวถูกแนวแพงสลับกันอยู่
แม่นแต่ละร้านบางร้านน่ะมันขายของถูกแต่บางอย่างมันก็แพงกว่า
เออ แม่นมันก็แพงกว่าบางร้านก็ตัวหนึ่งแพงตัวหนึ่งถูกตัวหนึ่งถูกตัวหนึ่งแพง
เอาอยู่ในเมืองนี่น่ะ สิแพงกว่าแถวบ้านนอกเฮาอีก
โอ้แพงแล้วลุงเอ้ย
แพง
คันหม้องเขาเช่าที่แฮ่งกะเต็ก
ปิดจ่อยลงดึกยังมัน
เนี่ย คืออันพวกอันอิหยังพวกท่อ CVP พวกท่อน้ำท่อหยัง
ท่อแก๊สนี่เนาะ
เอออยู่ในเมืองอะ120อยู่บ้านนอกเขา100เดียว
นะ มันก็ต่างกัน
ปุ๋ยคือกันเด้ เพออยู่ในเมืองมันเป็นหยังคือแพง
ค่าสาวแพง
หนึ่งมันค่าเช่าค่าที่
แม่นเนาะ
สองจ้างลูกน้อง คือเฮาอีจังซี่น่ะขายน่ะมันบ่ได้จ้างแล้วก็ที่ของเจ้าของมันบ่ได้บวกเพิ่ม
แม่น
ก็เลยขายของอันนี้เนี่ยเข้าใจเนาะ ขายของก็หวังกำไร สิไปขายถูกบัดนี้ทั้งค่าเช่าทั้งค่าคนงาน มันก็บ่เหลือหยังแล้วเขาก็ต้องบวกเพิ่ม
ทำไม
ภาษีภาษีอีกเนาะ
ค่าอะไร
เสียภาษีอีกได้
บางน้อย บอก
แล้วก็เสียภาษีพร้อม
แม่นเสียภาษีได้
บอกนะ
ค่าน้ำค่าไฟอีก
มึงมาต่อยกูนี่
ทุกอย่างมันมีค่าเบิดล่ะ
มีแต่บวกอย่างเดียว
เวลาลูกว่าวนี่ฟัง
บ่มีลบ
เพราะฉะนั้นก็มีคนหลายคนแนะนำว่าทำไมบ่มีไปเปิดร้านขาย อย่าเถอะ มีเงินเก็บไว้เถอะ ไปลงทุนนี่ก็บ่ได้เบิดน้อยๆ
แต่อยากถ่าย แต่อยากถ่ายคลิปอย่างเดียว
หลักแสนหลักล้าน
ยอมเบิ่งลูก
หลักโอ้ยหลักแสนนี่บ่มี
แล้วบาดนี้เฮิงบ่ได้ละสิได้ทุนคืน
ว่า
หลักล้านโลด
อย่าว่าว่ากำไรเถอะ
หาทุนคืนก่อน
มันต้องหาทุนก่อน
เห็นไหมกิน
เงินไม่ได้หาง่ายๆเห็นไหมอีพวกรวยๆอวดร่ำอวดรวยตอนนี้ไปอยู่ฮ่องกงหมดแล้ว เพราะว่าอะไร มันไปโกงเขามา มันไปหลอกเขามา
นึกว่าเขาสบายแล้วก็ไปเที่ยวประเทศฮ่องกง
เห็นเขาเจ้าร่ำรวยโอ้ยอิจฉาเขาเจ้า ใส่เสื้อแบรนด์เนมกระเป๋าแบรนด์เนมมีรถหรูหรา ไปเที่ยวประเทศนอกนู่นนี่นั่น สุดท้าย
อยู่คุก
เข้าไปอยู่ฮ่องกงหมดแล้ว ยุคนี้สมัยนี้เขาไม่จำเป็นต้องอวดรวยกันแล้วเขาอวดการใช้ชีวิตการทำงาน อวดความขยัน
อวดเฮ็ดงาน
อวดความขี้ขลาดดีกว่าเว้ย
กินแล้วก็นอน
กินแล้วก็นอนใช้เงินไปวันๆหนูบ่นี่ หนูนะคะซูมาเก็ตเผานะ
มันโหกเกินค้นออกแน่
ต้องไปซื้อยาขนมหนูมาให้มันกินเขา มันมัก
บางเทื่อก็บ่ค่อยได้ผล
บ่ได้บ่ลง
นอกจากกาวเท่านั้น
เออ
ในเฮือนน่ะใส่กาว
มันจังบ่แล่นไกล
ใส่อาหารว่างหา
สงสารมัน สงสารหนู
บ่ได้ย่างอันนี้ไว้ ซุมื้อลงทุนหยังก็มีความเสี่ยง มันบ่มีเด้ สิลงทุนแบบน้อยได้กำไรหลาย
มีแต่ลงทุนหลายได้กำไรน้อย มันสิคือลุง
ลงทุน 100 ได้เป็นพันเป็นหมื่นเนี่ย
บ่มีดอก พอบ่ลุง เดี๋ยวเอาอีก ยังหลาย เอาอีกจักหน่อยเนาะ ตำก็แซ่บเด้ คันมันหมากถั่วมันเป็นแนวนี้ มันกรอบ มันหวาน
ข้อยมักหมากถั่วนี่ หมากถั่วปีมันบ่ได้มักกิน มันขะแยะ
มัน
แข็งขะแยะ อันนี้มันหวาน
มันยาก
อันนี้มันหวาน มันกรอบ
ตำก็แซ่บ คันหมากถั่วปีบ้านเฮานะมันอยากคือกระดาษทราย
แข็ง
หาก่อน หาศิวกร หาศิวกรน้อย
อาหารเช้า จะผัดกะเพราเครื่องในไก่
คืน
มา มา ลุงเอาออกลุง
เดี๋ยวอันนี้เอาไว้ก่อนจ้ะ ที่ว่าบ่มีเนื้อสิกินสิ อยู่บ้านเขาเจ้าก็กินข้าวสายคือเฮานี่
อยู่บ้านกินข้าวแต่เช้า
แต่เช้าบ่ ตอนเช้า
แต่ 6 โมง
ป๊าดโธ่ เกินเด้อ
นึ่งข้าวแล้วแล้วก็
กินโลดบ่ ตะเว็นเฮายังบ่ทันขึ้นซ้ำ
เขาเจ้าเวียกหลาย
บ่ เวียกหลายเวียก
เวลาเฮ็ดหยังก็เด้อ กินข้าวก่อนไปเฮ็ด แต่บ่ได้ว่าสิเฮ็ดแต่มากินข้าว
มาอยู่เฮานี่อย่างต่ำ 8 โมงครึ่ง 9 โมง
ยังมื้อแลงกัน แลงกัน
นึ่งข้าวแล้วกินบ่
เอาคือสะอาด
แต่ละครอบครัวมันสิใช้ชีวิตบ่คือกันเนาะ ไผเคยแนวใด บัดเฮาก็ว่า 8-9 โมงพี่น้องเอ้ย ข้าวเช้าแต่ละมื้อนะ คันน้องเช้าหลาสิเช้ากว่าหมู่แน่ ตื่นยามใดกินยามนั้น ตอนเช้า
ข้อยก็บ่ค่อยกินเช้านะ บางเทื่อกินสวยๆตอนเพลบ่ได้กินซ้ำ
เอ้า อิ่มซ้ำอิ่ม
บ่ค่อยกินข้าวเพล
ตื่นมามีหยังกินหน่อยได้ก่อน มันมีอยากมา วิกมึงห้ามอยู่ไม่ใส่วะ
เดี๋ยวสิให้เบิ่งเห็ดพี่น้อง มันเหี่ยวหมดแล้วนี่เห็ดที่ลุงเพิ่นเอามาปลูก เห็ดบด บ้านเฮาเอิ้นเห็ดบด หรือว่าเห็ดขอนเนาะ
เห็ดคอนเฮ้ย
บ้านเฮานี่เอิ้นเห็ดบด
มันบ่แม่น
บ่แม่นบ่เว้ย
เห็ดบดก็ต่างหาก
มันคือดอกนาอยู่แท้จ้ะ หอมๆเด้พี่น้อง แต่ว่ามันแห้งหมดแล้ว มันได้บ่หลาย
คอนต่างหากเห็ดบดต่างหาก
มันกำลังเริ่มออก
ประกาศขายเห็ดเพื่อนเนี่ย
มันออกแล้วเฮ้ยเห็ดเฟืองน่ะ
เพื่อนกำลังออก
ประกาศเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เห็ดเฟืองที่ลุงเพิ่นปลูกกับสาวเอื้อยกำลัง ออกซ้ำ นี่พี่น้องซ้ำโปมือ อีกประมาณ3มื้อน่าสิโอ้ยเห็ดเฟืองเขามันออกซ้ำโปมือมันก็สิใหญ่ยังแป๊บเดียวมันก็ใหญ่นะ
หายไว
เออ
โปรตีน
อีกมื้อ2มื้อก็ สิได้เก็บขาย มันออกคู่อันบ่ลุงเดี๋ยวนี้ ออกคู่อันนั่นบ่
ออกหลาย
ออกหลายพี่น้องออกหลาย แต่จักเขาขายกิโลเท่าใดเนาะเห็ดเฟือง
โลแสนกว่าพุ่นแหละ
ปา
ประมาณ 120,000
ด โลละ 120,000ก็200
ประมาณ100
180 200เนาะ
100บ่ฮอด200ประมาณแสนหนึ่งก็150ประมาณ170 80นั่นแหละ
170-180พี่น้องเอ้ยกิโลหนึ่ง เห็ดเฟืองเฮาเนาะ ออกแล้วก็เห็ดขอนก็กำลังเริ่มออก มาจับจองกันได้เด้อ โลละ 200,000 หรือว่าโลละ 170-180 บาท โอ้ หายากเด้เห็ดเฟืองยามนี้ ขนาดอยู่แถวตลาดก็บ่ค่อยมีปานใด
เห็ดนางฟ้ามีอยู่
คันเห็ดนางฟ้านี่อยากว่าหลายอยู่ แต่เห็ดเฟืองนี่มันปลูกยากบ่หรือแนวใดเนาะ ไผก็บ่ค่อยปลูก
ยาก เห็ดนางฟ้ามันบ่ได้ยาก มันแค่หดน้ำ ซื้อก้อนมันหดน้ำแค่นั้น
แล้วก็ออกเนาะ
เห็ดอันนี้มันต้องมาเพาะเชื้อโน่นนี่นั่น
ลงทุนหลายอย่าง พี่แนวลุงเพิ่นก็ปลูก ปลูกก็เหิงเลยเด้ เป็นอันอาทิตย์สองอาทิตย์เลย กำลังเริ่มออก มาอุดหนุนกันได้พี่น้อง อยู่บ้านนาโมงเด้อ เมืองไซภูทองเนาะ เมืองไซภูทอง ขึ้นเมืองสองคอนบ่เดี๋ยวนี้ เมืองไซภูทอง แขวงสะหวันนะเขต สปป.ลาว พี่น้อง อากาศก็เย็นอยู่ตอนนี้ โอ้
ลม
ลม ลมมาเลย
แฮง
ลมจนว่าเมื่อคืนนี้ ท้าวก้อนน้อยก็ไออีหลีหลอ ไอจนฮาก
เป็นหวัด
เป็นหวัดวานนี่
ก็ยังเป็น รู้สึกเป็นหวัด
ขี้มูกไหลโลด ไอ ไออีหลีหลอโลดจนฮาก จนบ่ได้นอนซ้ำว่าคืนนี้ หมอตันดังนี่ก็ปานนี้ บ่ได้นอนยังว่าพลิกไปพลิกมาอยู่หมอตันดัง
นอนยาก
ขนาดไปซื้อแนวติดหัวหอมนะ แนวติด ให้บ่ตันดังปานนั้นยังเอืออะเอืออะพลิกไปพลิกมา นี่พี่น้อง ลุงเพิ่นสิผัดเครื่องในไก่เนาะ สิมีหัวใจแล้วก็มีไต สองอย่าง ผัดใส่หมากถั่ว ใบกะเพรา ตอนนี้เอาลงไปแล้ว
มื้อนี้ยังลมแต่เช้า หนาวกว่าเมื่อวานนะมื้อนี้
โดยลุง อากาศลดลง อุณหภูมิน่าสิอยู่ 25 นี่เนาะ ประมาณ 24 25 องศาตอนเช้านี่ พอดี พอดีแบบเย็นสบายๆ เลย กลางคืนมาบ่ได้เปิดพัดลมเนาะในนอก เย็นขนาด ขนาดบ่ได้เปิด เออ นอนอยู่นี่มัน แต่เก่านอนอยู่ห้อง อันนี้เขาป้าบ่อยู่แล้วก็นอนในนอก เย็นอะเรียรอ
จะซื้ออะไรเอาวันนี้ สิ่งแรกก็ไปซ่อมนาฬิกาก่อน แล้วก็ไปจ่ายค่าคลิป แล้วก็
อันนี้เขาขายกิโล 70 บาท เนาะ
เนี่ยหยังลง
นี่แหละ
เออเครื่องในนี้
เครื่องใน
กิโลละ70พี่น้อง
ส่วนใหญ่ก็ มาจากไทย
ของซี
มาจากไทยพวกกุ้งปลาหมึก
ของซีพี
พวกไก่พวกเนี่ย
นำเข้าเนาะ
ที่ฝาบ้านผมก็มาพากันไปคนเครื่องออกมา เครื่องประดามา คนมาโลด คนไปใหม่น้ำหมูนะ น้ำมาคือเห็ดเครื่องมา
ถั่วลงไปพี่น้อง
ใส่ถั่วลงไป ตามด้วยน้ำตาล แล้วแต่มัก ถ้ามักออกหวานๆก็ใส่หน่อยนะ ผงนัว รสดี
เออคือเนียนสะพอลืมยังผัดกะเพราเนื้อหน่อยหนึ่งว่ะลืมใส่รสดีพะนะกินหมดเฉย <laughs> ลืมหยังบ่ได้ผัดเถิง กายนะพวก
ใส่ซีอิ๊วดำ
หยังใส่หมด
มันเครื่องหลายก็เลย
ซีอิ๊วดำ โดยลืมลุงเอ้ย
ลืม
ป๊าดแต่ว่า ผัดน่ะสองผัวเมียกิน จนสิหมด ผัดบ่ได้หลาย ซอสปรุงเครื่อง หอมแล้วพี่น้องหอมแล้ว เบิ่งกันแบบ
แล้วแต่ใส่ผัดกะเพราบางที่ก็ใส่แครอทนำใส่หอมหัวใหญ่
ทุกขั้นตอนเลยพี่น้อง แล้ว
บางหม่องใส่แตงกวาไป
เออ บ่ใส่แตงมันสิเข้าเรื่องอยู่บ่ลุงแซ่บคือกันอยู่บ่
บางคนก็ใส่คะน้านำแล้วแต่
แล้วแต่ผู้มักเนาะแล้วแต่คนมักคนชอบคือว่านั่นแหละ
ไปกินในเวียงบัดผัดกะเพราบัดใส่แตงกวา
โดย เออ ผัดกะเพราใส่แตงกวา อยากกินอันแบบอันนั้นน่ะผัดคะน้าหมูกรอบนะแถวบ้านเรามันบ่มีเนาะลุงเนาะหมูกรอบเนาะเราบ่เอามาเฮ็ดเองเนาะ
เจ้าเฮ็ดเอง
อาโอ้แซ่บเดะผัดคะน้าหมูกรอบก็ได้แถวบ้านเรานี่บ่มีนะคือว่าไปแถวเมืองก็คือบ่เห็นมีเมนูพวกกะเพราคะน้าหมูกรอบ
หายาก
แซ่บเดะ บ่ได้กินเหิงได้กินตั้งแต่อยู่กับ กรุงเทพ นี่แหละพี่น้องท่าแต่ ใบกะเพราลงบัดนี้ก็ได้
เดี๋ยวสุกใส่ใบกะเพรา
แล้วก็สุกเนาะ หม้อใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
หลายอยู่
ถือว่าโอ้กินกันแบบ จุใจเลยเฮ็ดเองนี่ คักเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บแต่เราผัดแบบนี้ก็คันเราใส่หอมหัวใหญ่ก็แซ่บเด้ลุงมันหวานเนาะ มักคือกันเดะ
หอมหัวใหญ่มันหวาน
เออมันหวานหอมหัวใหญ่นะ
ผัดไก่ใส่หอมหัวใหญ่แซ่บ
อือแซ่บลุงมันหวานคือว่า ซดหอมหัวใหญ่น่ะหวานจ๊วยๆ
ไปกินอยู่ร้านอาหารอันประมาณส่ำนี้แหละพี่น้องลาดข้าว
จานละ50 บาท จานละ30,000ก็ญ้อนนี่แหละเนาะคันให้หลายผัดต้นทุนมันแพงเนาะ
เข้าใจเขาเจ้าเฮ็ดขาย
เออเข้าใจกันแม่นมันต้นทุนแพง
มันค่าพนักงานค่า
โดย
น้ำค่าไฟค่านั้นค่านี้
แม่น
ค่าคนล้างถ้วยล้างจาน
มันโอ้มันทุกอย่างเนาะ
มัน มีค่าเบิดเพราะฉะนั้นน่ะ
แม่น บ่ต้องติเนาะคันอยากกินแล้วคือกินโลดบ่ต้องติว่ามันได้น้อย
เฮ็ดกินเอง
เออคันว่าติว่าได้น้อยเลยคือเราต้องเฮ็ดกินเอง
เห็นบ่บางคนว่าติว่าเขาขายแพงจั่งซี้ จานละ200-300เข้าใจเดะพวกร้านใหญ่ๆแฮ่ง ร้านแบบหรูๆแหน่ติดแอร์แหน่น่ะก็บวกค่าเพิ่มไปอีก
แม่น แม่น
เออ
พนักงานก็อาจสิจ้างแพงแหน่เนาะพนักงานก็เงินเดือนเขาก็สิแพงแหน่
เพราะฉะนั้น พนักงานก็เดือนคนหนึ่งก็เดือนหนึ่งก็
หมื่นแล้วนะ
หลักหมื่นแล้ว
เอออย่างต่ำนะ
สมมุติว่า5-6คนหรือ10คนนี่ก็บวกเพิ่มเป็นแสนแล้วเดือนหนึ่ง
แม่นเป็นแสน
บ่รวมค่าน้ำค่าไฟเขาอีกเพราะฉะนั้นเขาขายจานละ500จานละ อันนี้มันก็
ถูกเนาะคันไปขายถูกก็ อยู่บ่ได้ ลูกน้องก็หลาย คือเพิ่น
ถ้าร้านธรรมดามันก็สิถูกแหน่
โดย คันห้ามแบบ โต้รุ่งเนาะก็สิไคแหน่
กะเพราก็แล้วแต่มักผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายๆแต่ว่าใส่หลายมันก็สิออกเผ็ดๆร้อนๆเด้กะเพรา บางคนก็ว่าหอม บางคนก็ว่าเหม็นขิว
บางคนก็ผัดกะเพราก็บ่ใส่กะเพราก็มีเนาะ
แล้วแต่ผู้มัก
แล้วแต่คนมักแล้วแต่ผู้มัก
ท่านผู้ชม
แต่กะเพราบ้านเรานี่สิแฮ่งคักเด้พี่น้องกะเพราแบบมันตากแดดนะ กะเพราขาดน้ำนะปะโธ่กินนี่ ฉุนคักขนาดเลย
แต่กี้
คันผู้ว่ามาหอมก็หอม
ข้อยก็บ่ได้กินเนี่ยบ่เคยกินเหม็น
โดย
ผัดกะเพรานี่เหม็น
เหม็น ตอนเฮาอยู่บ้านเฮาบ่เคยกินอิหยังนะ
พอไปกินแล้วซุมื้อนี่ก็บ่ได้อันนี้
บ่ได้เป็นหยังนะลุงเอ้ยแซ่บข้อยนะ ใส่หลายเด้อข้อยน่ะมักใส่หลายผัดกะเพรานี่ใส่ใบกะเพราหลายๆโลดมันจั่ง คือว่ามัน ดับคาวแหน่มัน
มันสิกลิ่นแฮงเนาะ
มันสิกลิ่นแรงมันรสชาติมันสิจัดจ้านแรง สุกแล้วแหละพี่น้องนี่เนาะ
สุกแล้วแล้วก็ใส่น้ำมันหอยลงไปแล้วก็จบ
นี่ ใส่น้ำมันหอยแล้วก็ จบ ข่าวพี่น้อง
เตรียมไปกินท่านผู้ชม เรียบร้อยผัดกะเพราก็บ่ได้ยุ่งยากหรอกพี่น้อง ส่วนใหญ่เฮ็ดกับข้าวบ่มีสิเน้นแต่รสชาติส่วนใหญ่แบบว่า บ่ได้ว่าใส่นั่นใส่นี่แบบ ครบบ่ครบก็หลักๆก็เน้นรสชาติแค่นั้นเนาะ
โดย แม่นรสชาติพอแซ่บหรือว่ากินได้แล้วแม่นพอพี่น้องเอ้ย
คันบ่แซ่บแล้วมันก็บ่เบิด
โดย นี่เดี๋ยวเบิ่งลงให้เบิ่งหน่อยหนึ่ง นี่พี่น้องโอ้ยควันตวดๆพู้
ผัดกะเพรา
นี่นะสุกได้ลุงเอ้ยจักหน่อยไฟเฮาสิไหม้หม้อมาจี้อยู่นี่
ยา นี่
นี
ผัดกะเพราเครื่อ่งในไก่แต่บ่มีตับเด้อพี่น้องมีแต่หัวใจกับ กึ๋นไก่เนาะนี่
โดยเขาเอิ้นกึ๋นบ่ลุง
แซ่บแน่นอน
ไตไก่นะเขาเอิ้นกึ๋นไก่
กึ๋นไก่
คันตับนี่มันสิเละพี่น้องเอ้ย
แม่นผัดตับเนี่ยมันอยากเละแล้วมันก็บ่ค่อยน่ากินปานใด
แม่น มัน บ่เป็นตาแซ่บปานใดมันบ่ นั่นปานใด คลิปนี้ก็ลาก่อนพี่น้อง
เรียบร้อยแล้ว
ขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดีมากินนำกันแซ่บๆพี่น้อง
อาหารเช้า